มาดูข้อที่สามกันค่ะเด็กๆค่ะข้อใดใช้สำนวนไม่ถูกต้องแอบสำนวนสุภาษิตไทยค่ะมีเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นการทำข้อสอบข้อนี้นะคะหนูจะต้องอ่านทั้งประโยคและสังเกตว่าเฮ้ยตรงไหนเป็นสำนวนและใช้ได้อย่างถูกต้องหรือไม่นะคะไปดูข้อที่หนึ่งค่ะคนสมัยใหม่ไม่ค่อยจะเชื่อกฎแห่งกรรมที่ติดตามเราเหมือนกงเกวียนกำเกวียนอ่ะหลายคนบอกครูครับคำนี้เขียนผิดแน่ครูครับคำนี้เขียนผิดขอเทสเด็กๆเลยเด็กๆคะขอเทสเด็กๆค่ะนี่มีค้อนนะหยิบค้อนขึ้นมาแสดงว่าสำคัญมากๆถามเด็กๆหนูคิดว่าคำไหนเป็นคำที่เขียนถูกคำแรกกงกรรมกงเกวียน คำที่สองกงกรรมกงเกวียน คำที่สามกงเกวียนกำเกวียนคำที่สี่กงเกวียนกำเกวียนแน่อ่านให้ถูกขอออกเสียงให้ถูกและเขียนให้ถูกด้วยนะมีอยู่สี่ข้อนี้หลายคนงงกันเป็นไก่ตาแตกเลยเพราะฉะนั้นขออธิบายสำนวนไทยนี้มาจากล้อเกวียนเด็กๆหนูเคยขี่เกวียนมาเรียนไหมคะ <laughs> ตะแดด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 ขี่เกวียนไม่ได้หรือเปล่าไม่ใช่หนูลูกสำนวนนี้มาจากล้อเกวียนค่ะทุกคนเห็นตรงกลางไหมตรงกลางเขาเรียกว่าดุมล้อค่ะนี่นะคะตรงกลางนี่เรียกว่าดุมล้อเห็นไหมนี่นี่คือดุมล้อนะตรงเนี้ยซี่ตรงเนี้ยเขาเรียกเอ้ยขอโทษด้านนอกเนี่ยเขาเรียกว่ากงล้อนะคะซี่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่ากำล้อทุกคนเห็นคำว่ากำไหม กำคือกอไก่สระอำเห็นไหมคะกำล้อกับกงล้อสำนวนไทยนี้ค่ะมาจากล้อเกวียนชัดเจนมากด้านของกงล้อหมุนไปทางไหนด้านของกำล้อหรือซี่ตรงเนี้ยก็จะหมุนตาม อ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาไอ้ไอ้เนี่ยเอาไอ้ตรงล้อเกวียนตรงเนี้ยมาเปรียบเทียบค่ะว่าทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นดังนั้นค่ะสำนวนที่ถูกต้องจริงๆจดเลยต้องเป็นกงเกวียนกำเกวียนในข้อที่สามใครมากงกำกงเกวียนนี่แอดเลยนะผิดนะคะต้องกงเกวียนกำเกวียนเท่านั้นไม่แน่ปีหนูอาจจะออกก็ได้เพราะฉะนั้นเรามารู้จักสำนวนข้อหนึ่งกันแล้วมาอ่านซิว่าถูกไหมคนสมัยใหม่ไม่ค่อยจะเชื่อกฎแห่งกรรมที่ติดตามเราเหมือนกงเกวียนกำเกวียนมันแปลว่าทำกับผู้อื่นสิ่งใดก็จะได้รับผลอย่างนั้นเห็นไหมตรงเป๊ะถูกด้วยคือไม่ได้เขียนว่ากงกรรมกงเกวียนไงเขียนว่ากงเกวียนกำเกวียนและความหมายก็ใช่ถูกไหมคะนี่คือการเปรียบเทียบที่ถูกต้อง ข้อที่สองค่ะนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นกำลังทะเลาะกันโชงเช้งเลยเธอจะไปช่วยพวกเขาใช่ไหมโดนตีซะเลือดอาบเลยเอามือซุกหีบแท้ๆหนูสำนวนนี้ขีดเส้นใต้เลยค่ะเอามือซุกหีบทุกคนคะขีดเส้นใต้เลยเอามือซุกหีบแปลว่าอะไรรู้ไหมมันแปลว่าหาเรื่องใส่ตัว หาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวโดยใช่เหตุสำนวนนี้มีที่มาอันนี้มันไม่แน่ใจว่าที่มามาจากไหนอ่ะถ้าเป็นความหมายที่เรารู้กันดีก็คือเอามือไปแหย่ไว้ในหีบและหีบฝาหีบมันปิดทับมือนึกภาพออกใช่ไหมคะปกติหีบมันเปิดแล้วมันก็จะปิดเองถูกไหมบางคนชอบเอามือไปแหย่แหย่เงี้ยแล้วก็หีบมันก็ปิดทับมือมันก็เลยทำไมคะเจ็บตัวโดยใช่เหตุหรืออีกที่มาหนึ่งก็มาจากการที่ว่าคำว่าหีบได้เป็นกริยาอ่านะคะก็เป็นเหมือนเครื่องรีดนะคะรีดเอาน้ำออกมาอย่างเช่นหีบอ้อยอย่างเงี้ยก็คือแบบเอาอ้อยใส่เข้าไปแล้วรีดออกมาให้เป็นน้ำอ้อยเอามือไปแหย่ไอ้ตรงที่รีดมามันก็เจ็บตัวเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นสำนวนเอามือซุกหีบไม่ว่าจะเป็นที่มาอย่างไรมันก็แปลได้ว่าหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเห็นไหมคะอย่างข้อสองเขากำลังทะเลาะกันน่ะเธอจะไปช่วยพวกเขาทำไมโดนตีซะเลือดอาบเลยเอามือซุกหีบแท้ๆก็คือหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเอียงถูกไหมคะอ่าข้อที่สามค่ะ เธอกับเขาก็พูดแต่ก็เอาแต่พูดโจมตีกันน่ะเอาเรื่องราวของอีกฝ่ายมาแฉให้คนอื่นรู้ก็เหมือนกับการแกว่งเท้าหาเสี้ยนนั่นแหละมีแต่เจ็บกันทุกฝ่ายทุกคนอ่านรู้สึกแปลกๆไหม เธอกับเขาพูดโจมตีกันเอาเรื่องราวของอีกฝ่ายมาแฉให้คนอื่นได้รู้ ก็เหมือนกับเป็นการแกว่งเท้าหาเสี้ยนทุกคนจะรู้สึกแปลกๆเพราะคำว่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนก็แปลว่าหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวซึ่งข้อนี้มันมีคำที่น่าสนใจคือคำว่าเอาเรื่องราวของอีกฝ่ายมาแฉให้คนอื่นรู้คือการแกว่งเท้าหาเสี้ยนไหมคะไม่ใช่เห็นไหมเนี่ยคือวิชาสามัญเด็กๆดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสามเลยอ่ะขอถามเด็กๆคิดว่าสำนวนที่ถูกต้องคืออะไร เอาเรื่องราวของอีกฝ่ายมาให้คนอื่นรู้สาวอะไรคะสาวอะไรสาวอะไรคะกอไก่สาวไส้ให้กากินขอไข่สาวไส้ให้เกี๊ยวกินตอบค่ะ <laughs> สาวไส้ให้อีฉันกินทำไมสำนวนที่ถูกต้องคือสาวไส้ให้กากินเห็นไหมเอาสำนวนนี้มาใส่ปุ๊บโอ้โหเป๊ะเลยเธอกับเขาก็จะโจมตีกันเอาเรื่องแบบอีกฝ่ายมาแฉนะก็เหมือนกับการสาวไส้ให้กากินนั่นแหละมีแต่เจ็บกันทุกฝ่ายเห็นไหมคะก็คือการเอาความลับของคนอีกฝ่ายหนึ่งมาบอกให้กับคนอื่นรู้เห็นไหมคะนี่ก็คือสำนวนที่ถูกต้องอย่างสี่กับห้านี่ถูกเลยนะคะทุกคนต่อหน้าค่ะต่อหน้าเราพี่เขาก็พูดดีอะนะพอลับหลังก็ไปด่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ถึงได้บอกไงก็เป็นคนที่ปากหวาน <laughs> หลบนิดนึงลูกปาก <laughs> บอกหัวครูบางปากว่าคุณนั่งสอนนี้ดีไปลูกเด็กๆ <laughs> คงไม่ดูดีอ่ะก้มนิดนึงปากหวานก้นเปรี้ยวอ่ะนั่งสอนนี้ดีไหมเออนะคะสำนวนนี้แปลว่าอะไรพูดเพราะปากหวานไงนะจ้าจ๋าค่ะค่ะแต่ไม่จริงใจเห็นไหมก้นเปรี้ยวไงเปรี้ยวคือแบบยี่อะไรเงี้ยแม้ข้อห้าแม้อาชีพบริการนะจะมีรายได้ไม่มากเท่ากับคนอื่นแต่ก็เป็นเหมือนน้ำซึมบ่อทรายที่ทำให้มีกินมีใช้ทุกวันหนูสำนวนน้ำซึมบ่อทรายแปลว่าหามาอยู่เสมอไม่ขาดน้ำมันก็ค่อยหยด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 ใช่ไหมคะทรายมันก็ไม่แห้งแล้งเพราะมันมีน้ำคอยหยดคอยหยดคอยหยดอยู่อ่าเห็นไหมดังนั้นสำนวนที่ถูกต้องทั้งหมดนะคะก็คือหนึ่ง สอง สี่ ห้าที่ผิดคือข้อสามนั่นเองค่ะ
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ Cvitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ สอง จัดเต็มคลาสติวเข้ม สี่ วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ สมัครเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิตร่วมเก้า ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok Cvitt ร่วมก้าว บอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย Cvitt เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิเก้าคนละเก้า